เอาแบงค์แพ้เหรอแบงค์
น่าจะเป็นคลิปที่ปวดหัวที่สุดพี่ <laughs> ผมก็หมุนมันเลย
ไม่มีรถด้วย แล้วมอไซค์ไม่ได้เอามา โดนที่บ้านเอาไป ไม่มีรถมา พวกลงไปนอนแล้ว สวยดีมาโอ้โหดีไปแล้วเอาหน้าแข้งพัก มันไม่กล้าเอามือจับกูรู้กูหลุดเอาหน้าแข้งพักไอ้ โน่นตัวโน้นรอแล้ว เน้นเน้นเป็นไงเน้นเน้น ยืนมา5 นาทีก่อนมันต้องลงอยู่แล้ว ไปไปไปนัดเอานัดเอานี่ไง โอ้ยมึงดูไอ้นัดกันโธ่ เฮียนัดกันเอาอยู่เว้ย สองลูกไงนัดนะ
โอ้โห
มึงยิงไม่เกรงใจไอ้บ่อยเลย
คลิปในนี้
ไอ้บอยโชว์เลยดิซัด โดน <laughs> นี่เอ้ย
เดี๋ยวพี่แย่แย่
ภาวนาสัก บอยยังไม่ยอม นี่ไงเดี๋ยวชูโจไอ้สัตว์ ผมไม่ชดไปเลย ตัดกลางไปเยอะๆเลย
สวย
อะไรด้วย
เปล่าพี่ผมมองในกล้องไงในกล้องมุมมันดีอุ้ยอุ้ยมาเร็วมาเร็ว
โอ้ปาดบางเฉียบเลยอะ
<laughs> จะเป็นคลิปที่ปวดหัวที่สุด
ซ้ายขวาซ้ายขวาเหรอ
มันจะกดซูมให้ด้วยแต่เกรงใจ
เอาแค่แนวนั้นก็พอแล้วไม่ต้องไปตาม เย้ โอ้ปลาใส่ปลาทิ้งทั้งนั้นน่ะ ดีไหมเอา โอ้เหี้ยตัวนี้
เร็วมาก
วิ่งเร็วแท้วะ
สุดยอด <laughs> อุ้ยลืมกล้อง
ไป8แล้วครับ8-2มันยังไม่ได้วอร์มไงแพ้แบบเหงื่อยังไม่ออกไงก็ต้องวอร์มกันหน่อยนะแบงค์นะ แพ้แบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ต้องวอร์มกันนะ บาสบอกว่าพี่แบงค์ฟิตบอกว่าอ๋อก็คนมันแพ้เร็วอะร่างกายยังไม่ได้วอร์มเลย
กล้องจับบอล
กันไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ต้องกับพี่
เหงื่อ
โอ้โห
ไอ้บ่อยมันปั้นดีเว้ยเฮีย ส่งใครก็ไม่ก็ยิงได้หมดเลยเว้ย
ยกเว้นตัวเอง
ยกเว้นตัวมันเอง เป็นไงโอ้โห rebound ซ้ำด้วยเป็นไงเป็นไงเบียดเจอดัน โอ้
โอ้
ย ไม่ได้สปริงจังหวะไม่ได้สปริง
ไม่
ครับ โอ้เฮีย สไตล์มันเลยเนี่ยดำน้ำจะลงเนี่ย สวยงามเดฟเอา
ผมอยากเล่นเหมือนพี่บ่อยนะแล้วข่าวมันไม่ทัน ผมลอยไปแล้วผมเพิ่งคิดได้ว่าผมต้องเล่น อุ้ยตรง มาแล้วครับจรวดทางเรียบให้ตายด้วยว้า
ร่างกายล้วนๆ
ฟิตมาก
โอ้ ดูความเก่าของไอ้เดฟเป็นไง
<laughs>
เลี้ยงรอไอ้สัสลงถึงมือ เกือบจะชมอยู่แล้วเลี้ยงไปบังสกรีนนะ ไอ้เหี้ย จะเกมแล้วเดี๋ยวทีมเรารอเลย ทีมสายแท้งเดี๋ยวรอเลย คิงนูน นะคิงนูนบาสแจ็คเมด เอาแบงค์มาอีกตัวเอาแบบไม่ต้องเอาอะไรเยอะเอาแบงค์มาอีกตัวพอ ไอเตอร์ไว้ก่อน ไอเตอร์มันสายวิ่งไม่เอาเดี๋ยวมันเร็วเกิน
มันจะเล่นสักเกม
เอาว่าแซวกัน
อืม
โอ้ย
อืม
หลังๆมันชูดบ่อยๆชูดเยอะเกิน
มันดูกอลันมาเยอะอะ
เล่นเยอะเกินเล่นคนเดียวเยอะเกิน ได้ บางจังหวะ 3-1 2-1 ถ่ายบอลก็ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ต้องพันแข้งพันขาแล้วเหรอ
ต้องมีฟอร์มบ้างดิ
อืม
มีแบบ
เนี่ยเราขาดจริงเลยยังไม่ปั่นเลย
ของเรานี่ขาดยังไม่เจียมเลย ไอ้นั้นไม่ยังไม่ขาดรัดแล้วอะ
ซ้อมไงพี่
ป๊อปเฉยๆป๊อปเท่ๆ
อนาคตซ้อมไว้ก่อนเราเล่นเราเล่น
เรียบร้อยดิแบบนี้ ใครว่าบูลลี่มาบอกให้ rebound เลยเนี่ย
อืม
ไอ้นัดยิงด้วยเมื่อกี้
โอ้ย
บอมก็แม่นด้วยเฮีย เดี๋ยวหยุดเกมก่อน
ไม่เกี่ยวเนี่ย
เกี่ยว ถือว่าเป็นการฟาวเทคนิคไอ้คนไม่เกี่ยวเป็นมงเซนเตอร์อ่ะมันมงตำแหน่งอื่นไม่ว่านั่นมงเซนเตอร์ไม่มีใครกัน
อุ้ยคัน
นัดว่างนัดว่าง เป็นไงเป็นไง
ยาวว่าบอม
เยี่ยมแข็งแรงด้วยนะ วิ่งโคตร มันวิ่งมันไม่ได้ปื๊ดป๊าดหรอกแต่แม่งวิ่งเร็วด้วยความเร็วระดับนั้นตลอดอ่ะนี่ไงเป็นไง เฮ้ยไอ้บอยมึงใจสวยเว้ย
ไม่อยากไปเชื่อว่าเป็นลูกจ่ายหอยบ่อยเฮีย
โอ้โห เอาอาศัยโกงเล่นเร็วโดน
เราอาจจะได้เห็นสปายคนใหม่แทนเพลินก็ได้ ส่งดีขนาดนี้
โอ้เป็นไงดูความผิวดูความผิว
เฮ้ย
จับตัวยิงเป็นไง
เฮ้ย
ได้ไฮไลท์ แหม่เกือบรอเลยนะ เมื่อกี้แหม่ ปกติเราต้องรอให้คนเข้าแล้วค่อยยิงสิ
อืมใช่
มีคนละคนซูม มันหล่อนเฉยๆ มันหล่อนร่างกายมันดีแต่ว่ามันหล่อน เขาเรียกว่าคนประมาทเวลาเจอเกมตึงๆชอบประมาท กูว่ามันร่างกายฟิตแต่ว่าเวลาเจอเกมตึงมันประมาทมันเลยไม่ดูเหมือนว่าตัวเองไม่มีแรงกลายเป็นว่าตื่นเต้น กูอุตส่าห์สอนมันแล้วว่าให้คิดซะว่าเราเก่งที่สุดในโลก
โหถึงว่าทำไมมันถึงยิงทุกลูก
แค่นี้เราก็ไม่ประมาทแล้วไอ้เหี้ยขิงทุกอย่างไอ้เหี้ยเราเก่งสุดในโลก
ผมว่าไม่ได้ดูกับรัฐแล้วแหละ
มันเชื่อที่กูพูดหรือเปล่าไม่รู้
ผมว่าใช่
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย เป็นไงมึงดูเก่งสุดในโลกเราเก่งสุดในโลก
สามแต้มสามแต้ม
ไอ้นัทไปนัทไป ไอ้เหี้ยถ้าสามภาษาตัวนี้กูว่าไอ้เหี้ยแม่งรั่วๆเป็นไง
ไปกันได้นะแล้วเดาทางยากเหมือนกันนะ
เป็นใครก็งงไอ้สัส นัทได้กราฟไปดีเมื่อกี้ ดูมันลนๆรั่วๆแต่มันไปได้เรื่อยๆนะกูว่าหาแล้ว
นี่สองคนนี้คือคู่รักนักบาสใช่ไหมพี่ ใช่ไหมผม ใช่ไหมคือคู่นี้ใช่ไหม
ใช่พี่ แน่นอน ผมซูม ผมซูมให้ดูได้เอาไหม ซูม
เฮ้ยมึงซูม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 
ซูมจริงครับพี่
ซูมไปซูมไปซูมไป
<laughs>
ตัดไปก่อนเดี๋ยวมันเต็มไอ้เหี้ยคลิปยาวเกิน
อ๋อ